ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นภาพแรกก็ตั้งแต่ทิดแย้มออกมาเลยนะคะนักข่าวก็ไปกันเยอะมากเลยวันนี้เวลา สิบโมงครึ่งนะคะที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการทุจริตแล้วก็ประพฤติมิชอบได้ควบคุมตัวนายแย้มหรือว่าอดีตพระธรรมวชิรานุวัตรซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงแล้วก็นางสาวอรัญญวรรณคนนี้แหละค่ะ ในหน้าเว็บพนันออนไลน์นะคะเรียกว่าเป็นสองผู้ต้องหาในคดียักยอกเงินวัดไร่ขิงกว่าสามร้อยล้านบาทไปเล่นพนันออนไลน์ออกจากห้องคุมขังไปขออำนาจศาล อาญาคดีทุจริตแล้วก็ประพฤติมิชอบกลางฝากขังภายหลังถูกนำมาสอบปากคำแล้วก็ครบกำหนดควบคุมตัวชั้นสอบสวน โดยคุณผู้ชมดูภาพนะคะนายแย้มเนี่ยก็คือสวมหน้ากากอนามัยใส่เสื้อและกางเกงสีขาวนะคะระหว่างเดินขึ้นรถเนี่ยสื่อมวลชนพยายามตะโกนถามค่ะคำถามต่างๆแต่ว่านายแย้มก็ไม่ได้หยุดเดินนะคะเรียกว่าเดินอย่างรวดเร็วแหละแล้วก็ไม่ตอบคำถามใดๆต่อสื่อมวลชนค่ะเช่นเดียวกับนางสาวอรัญญวรรณก็สวมหน้ากากอนามัยนะคะใส่หมวกใส่แว่นมิดชิดเลยเดินขึ้นรถไปแบบว่าไม่ได้หยุดตอบคำถามกับสื่อมวลชนค่ะพร้อมกับถือสัมภาระไปด้วยนะคะซึ่งสองคนน่ะก็ถูกควบคุมตัวไปในรถตู้คันเดียวกันนะคะ ทั้งนี้ในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยได้คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากมูลค่าความเสียหายเนี่ยมีจำนวนมากและเกรงว่าผู้ต้องหาไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้นะคะถ้าให้ประกันตัว ซึ่งในช่วงบ่ายเนี่ยทั้งนายแย้มแล้วก็นางสาวอรัญญวรรณก็มีการแต่งตั้งทนายซึ่งนางสาวอรัญญวรรณเนี่ยได้ยื่นขอประกันตัวต่อศาลค่ะแต่ว่าศาลเองเนี่ยยกคำร้องนะคะเนื่องจากเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงอีกทั้งตัวผู้ต้องหาเองยังมีคดีติดตัวและอยู่ระหว่างการฝากขังที่ศาลจึงเชื่อว่าให้ประกันตัวอาจจะหลบหนีได้ ส่วนนายแย้มเนี่ยก็มีทนายมาตั้งแต่วันแรกๆแต่ว่าทนายไม่ได้ขอยื่นประกันตัวแต่อย่างใดค่ะอันนี้เราติดตามนะคะว่าเงินที่ยักยอกไปเนี่ยมากกว่าสามร้อยล้านบาทหรือไม่